สวัสดีครับ ชาว room tour สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ตามสัญญาครับ หนึ่งเดือน หนึ่งคลิป มากับฟาร์มไหน เห็นอยู่ข้างหลัง backdrop ผมนี่เองแต่เป็นไงไปดูกัน go
One, two, three, four.
สวัสดีครับผม Dewdugdui ครับ และนี่ก็แขกรับเชิญผมก็คือใครครับผมแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ อะตอมครับ
นี่ครับ ทุกคนครับ จริงๆ คลิปจะมีเดือนนี้เร็วแล้วครับ แต่เขาเลื่อนผม วันนี้จะมาคุยในหัวข้อว่ารีวิวนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาของ Snowball เป็นยังไง แล้วก็ในเชิงพาณิชย์แล้วก็เชิงแบบส่วนความชอบส่วนตัว แล้วก็ปี ยี่สิบสี่ จะเป็นไง roadmap มีอะไรบ้าง นี่เดี๋ยวเราคุยกับเขาเลย เป็นไงครับ ปี ยี่สิบสาม รีวิวหน่อยครับ
ครับในเชิงไหนเชิงพาณิชย์
เชิงพาณิชย์ก่อน เอาแบบเป็นไปตามเป้าเปล่า
ในเชิงพาณิชย์จริงๆคือไม่ไม่ได้เชิงพาณิชย์คือไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งเป้าไม่ได้ตั้งอะไรเลยเพราะว่าก็แค่เข้าตามที่เราชอบอีกอย่างปีที่แล้วไม่ได้เข้าเยอะ
อ่า
แล้วก็สลักไปเยอะด้วยไม่มีเชื้อ
อืม ไม่มีเชื้อ
ใช่
แล้วเป็นพันพันก็คือก็ขายได้ ขายคล่องอยู่ก็ยังหมดมา หรือมันยังเหลือติดมือไหม
ยังมีอยู่ที่เอ่อเพิ่งลงมีมีเพิ่งลงอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวมีให้ดูเดี๋ยวมีให้ดูประมาณท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวเราไป survey ว่าเองเหลืออะไรบ้างเผื่อใครสนใจ ก็ติดต่อมา ราคาแบบอารมณ์เจาะเงาะสองกล่องเหมือนเดิม ใช่
อ่าใช่ใช่
อ่า ก็คือเชิงพาณิชย์ก็คือยังไม่ได้ตามเป้ามาก ในปีในปียี่สิบสามอ่ะ คือไม่ตามเป้ามากทั้งเชิงพาณิชย์และเชิงส่วนตัววะ
คือคือไม่ได้มองว่าต้องได้เท่าไหร่แต่แค่งูลูกงูที่อยากได้มันไม่ได้ออกมาให้ดู
อืม
เพราะว่ามันอย่างที่บอกว่ามันเชื้อมันตายบ้างอะไร
อ๋อคืออาจจะแบบว่าไม่ได้ success มากแต่ถือว่าได้อยู่
ก็ได้อยู่
แต่ก็ได้อยู่นะ
แต่ปีนี้ว่าหวังมากหวังได้ตัวที่ไม่ได้ปีที่แล้วด้วยอะไรอย่างนี้
อืม แล้วพวกแบบที่มันมีแบบปัญหาปัญหาเข้ามาในแบบในวงการงูบอลแล้วเนี่ย เราแบบอยู่ไงให้ได้เนี่ยเหมือนคนแบบเป็นแบบแนะนำให้เพื่อนๆหน่อยว่าเพราะเราแบบไม่เลี้ยงสิบยี่สิบตัวไง เราเป็นฟาร์มแล้วเราแบบมีร้อยสองร้อยป่ะของตอมเยอะใช่ไหม
อ่าใช่
เอออยู่ยังไงกับแบบค่าหนูที่ต้องแบกรับแล้วแบบว่ากับงูที่ทำได้ก็ไม่ได้เยอะมาก และราคางูก็ไม่ได้ตุ้มตามเหมือนในช่วงโควิดที่ผ่านมาเลย
ก็ทำงานประจำให้หนักขึ้นนะ
เอาแต่งานประจำมันก็มันแบบเป็นเบสเท่าเดิมไงไม่ได้แบบสูงสูงขึ้นไงแต่ทุกค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายของฟาร์มเราก็ยังสูงขึ้นอยู่อย่างเงี้ยกับส่วนทางกับอันเนี้ยอยู่เราแบบมีเทคนิคอะไรไหมที่แบบจะบอกให้เขาแบบอยู่ยังไงถึงอยู่ได้ทำยังไงอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยว่ะพี่
ก็คือใจอย่างเดียวก็ใจมันรักอะก็คือ
<laughs> คือคือรู้ว่าเลี้ยงได้เท่านี้แล้วเราไหวเราก็เลี้ยงเท่านี้
อืมแต่งอกไหมปีเราก็งอกไหม
งอกงอก
เราก็ยังงอกอยู่แล้วปีนี้คิดจะงอกเหมือนกันจะงอกเหมือนเดิมไหม
ใช่ ปีนี้ก็ต้องงอก
อ่าพอเห็นไปแล้วนะ
ก็ชอบซื้อ
ชอบซื้อ
อ่า
ทำเองไม่ได้ก็คือซื้อ
ใช่ทำเองไม่ได้ซื้อ
ใช้เงินตอบสนองความต้องการตัวเอง
ถูก
ถึงมันจะแบบสวงสวิงอะไรก็ไม่ต้องสนใจ
เออเกิดมาครั้งเดียวนะ
นี่นี่นะครับแก้ปัญหาโดยการใช้เงินจากอะตอม Snowball นะครับเราก็รู้ไปแล้วว่าปียี่สิบสามเนี่ยเป็นยังไงบ้างใครฟังไม่ทันจะสรุปให้ทีนึงอ่ะปียี่สิบสามที่ผ่านมา
ครับ
รีวิวหน่อยแบบแบบรวบรัดจัดจับตอนเลย
ก็ได้ลูกงูแต่ไม่ได้ตามที่เป้าหมายที่วางไว้
อืม
แล้วก็มีซื้อพวกตัวที่คิดว่าอยากทำเข้ามาเพิ่มแล้วก็เพื่อให้ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่ตื่นเต้นอ่า
อ่า อ่าจะไปถึงปียี่สิบสี่แล้วรถแมพของปียี่สิบสี่ที่อะตอมวางไว้ในของ
ครับ
Snowball อะที่ทำเก็บและทำแบ่งด้วยอะไรเงี้ยจะเป็นในแนวทางไหน
อืม ก็น่าจะเป็น combo clown combo ดี จี clown ถ้าได้ครับ ดี จี วี พีไอแล้วพวกนี้
อ๋อจะเห็นเป็นสองลีสีเต็มแล้ว
ใช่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 
ที่ขายใช่ไหมหรือว่าเก็บ
ก็เก็บด้วยก็อาจจะขายด้วยถ้ามันขึ้นขึ้นอยู่กับจำนวนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็คืออะตอมก็คือทำแบ่งเหมือนเดิมถ้ามันเยอะอะตอมก็เก็บส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งทั้งเป็นตัวเต็ม แล้วก็เป็นตัว H double H หรือเต็มขาหนึ่ง
ใช่ อืม
H ขาหนึ่งก็มี
อืม
ก็จะเป็น combo เลยนะอีกทีหนึ่ง
combo
คาวดีจี
แอล ดี จี อะไรพวกนี้ combo อ่า
ดีจีไฮโป
ดี จี ไม่ ดี จี Axanthic
อ่าปียี่สิบสี่นี่อะไรจะออกมาเลยแบบที่แบบ roadmap ที่เราแบบวาดฝันไว้ออกมา
ไม่รู้จะได้เปล่าแต่หวังปอมเปดีจีคาว
อ่าโอ้โห ตัวเต็มเลยเหรอ
ตัวเต็ม
ไข่ยัง
ยังตัวผู้ยังไม่ผสมด้วย
อ๋อนี่คือ recheck แล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าอะตอมพร้อมซาวขนาดไหนมันมีอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเอามาให้ดูว่าแบบพร้อมอะซาวแม่งจนแบบเกล็ดเปื่อยอะ เออแต่คือผสมแล้วแต่ยังไม่เกี่ยว
ยังยังใช่ใช่
แต่ถ้าเกี่ยวก็คือลุ้นเลย
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็คือไล่เช็คขนาดไข่อยู่
ใช่
แต่หรือว่าเกี่ยวไปแล้วก็ไม่รู้
ไม่น่าเกี่ยวอะ
เพราะไข่ไม่พัฒนาเลยหรือยังไง
อืมใช่ไม่เห็นมันเกี่ยว
อ่าใครรออยู่ก็รอดูปีสองพันยี่สิบสี่ที่ตอนจะเป็น ปอมเปอี
ปอมเปดีจีคลาว
ปอมเปดีจีดิก็มันปอมเปเมื่อข่าวไปแล้วไง
เอามาปอมเปดีจีก็ได้อ่า
ปอมเปดีจีทุกคนอยากเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะมารอถ่ายให้ดูประมาณถ้ามันไข่นะเดี๋ยวตัดเลยพร้อมคลิปเลย ปีสองพันยี่สิบสี่ที่หวังที่สุดตอนนี้
อืม
แล้วรถแมปอื่นๆที่ทำออกมาในปีสองพันยี่สิบสี่อะไรมีไหม
พี่ไปดูดีกว่าผมไม่จำไม่ได้
นี่ ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ
อืมไอ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่างู ที่ยังเหลืออยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เหลือจำหน่ายอาจจะไม่เยอะแต่ก็มีอยู่ ว่ามีอะไรบ้างนะก็ inbox มาเพราะตอนนี้ Snowball เขาก็ใน Open Chat ก็คือนิ่งกริบเลยไม่อัปเดตอัปเดตคือเขาเหลือไงเขาขายก็ได้ไม่ขายก็ได้เขาอยู่ได้
ไม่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 ขายก็ดีแต่หมายถึงว่า
เออ ขายก็ดีนะครับเดี๋ยวทุกคน
แบ่งแบ่งช่วยกันเลี้ยง
ในราคาอดุมจองงอสองป๋องกับคุณอะตอม Snowball เป็นไงเดี๋ยวเราไป ดูเลยครับ นี่นะครับคุณอะตอมจะพารีวิวห้องที่บิวอยู่ใหม่นั่นอะไรครับเนี่ยสีฟ้าคุณอะตอม
ครับผม นี่ครับ เจล
โอ้โหนี่ครับเจลนะครับ ซาวจนกว่า
ซาว
งูกูจะไข่ครับคุณอะตอมบอกไม่ไข่ก็ต้องไข่ นี่นะครับโซนนี้นะครับเป็นโซนห้องแม่พันธุ์ตอนนี้ นี่แหลกจีนนะครับที่คุณอะตอมใส่ heat pad เข้าไปนี่ นี่ครับดูดูแนะนำนะครับอยากแนะนำ
เออทดลองทดลอง
ปีนี้ทำกี่แม่อะไรยังไง
กี่แม่เหรอครับน่าจะ ยี่สิบถึงสี่สิบคิดว่า
ได้แน่นอน
ไม่รู้ ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวปีที่แล้วก็ไม่ได้
อ่า นี่ มีอะไรอยากกับคู่ไหนบ้างอยากเออแบบเปิดดูได้เปิดดูได้ปะเนี่ย
เปิดดูได้
นี่ต้องบอกครับ นี่ครับการเขาเช็คครับมีความรายละองรายละเอียดในการ จดนะว่าไข่พัฒนานี่ทุกกี่วีค
ทุกเดือนเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งที่ซาวเช็คไข่เอา
ใช่
นี่ครับเพื่อจดเพื่ออะไรครับ
ฮะจดเพื่อจะได้รู้ว่ามันไข่มันมันเติบมันโตขึ้นไหมอะไรเงี้ยเราจะได้วางแผนในการผสมถูก
นี่เผื่อใครมีทริคไปใช้นะครับแล้วผ้าเขียวนี่คืออะไรครับผ้าเขียวทหารหรืออะไร
หืม ปิดบังแดดบังแดด
ผ้าสี อ๋อ
เอ้ยบังบังแอร์บังลมแอร์
ในขอ อ๋อคือต้องบอกกันว่าบิวห้องใหม่ปีนี้
ใช่ไม่แค่ติดแอร์
ก็บิวไงแบบเราทำห้องใหม่แยกโซนไปเลยจากชั้นล่างที่เราถ่ายกันเมื่อกี้
อ่าใช่อันนี้เปล่าแค่ลองแค่อยากรู้ว่าถ้าเราเปิดแอร์เนี่ยเราสามารถ breed ได้
ดีกว่าเดิมไหมถ้าเราอุณหภูมิอะไรใช่ไหม
ดีกว่าเดิมไหมหรือว่าเออหรือว่าทั้งปีได้ไหม
เพราะต้องบอกว่าแต่ก่อนเราที่ถ่ายคือที่เราถ่ายต้นคลิปอะแต่ก่อนคือห้องนั้น
ใช่แต่ก่อนข้างล่างเราผสมข้างล่างใช่
อ๋อตอนนี้คือมาข้างบนแล้ว ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงแต่ก็คือ อย่างที่บอก มีแม่ไหนแบบว่าที่แบบหวังๆสัก สองสามแม่สี่ห้าแม่อะไรเงี้ย
ให้ดูพ่อพันธุ์แล้วกันเพราะว่าพ่อ
อ๋อไม่อยากยุ่งกับแม่ตอนนี้ไม่อยากยุ่งกับแม่
ส่วน ได้ไม่ยุ่งได้ยุ่งได้
ปีนี้ซุปช็อกมาไหมครับซุปช็อก
อืมยังไม่ได้ใส่ทุกช็อคเพราะว่าคิดว่าจะทำตีเฮด
อ๋อ อ๋อ
รู้ป่ะตัวที่ไม่ติดอ่ะจริงๆไข่มันใหญ่นะปีที่แล้วไข่มันใหญ่แล้วมันไม่แล้วมันไม่ไข่ แล้วไข่อ่ะมันยังอยู่ในท้องเลยซาวไปนี่เป็นไข่แบบแหลกๆอ่ะ
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
แล้วมันไม่กินสุดท้ายมันมันกินตัวเล็กจนถึงกระทั่งเดือนที่แล้วอ่ะถึงยอมกินตัวใหญ่กินตัวเล็กทั้งปีเลย เพราะว่าไข่มันยังอยู่ในท้องอ่ะ
อ๋อคือตัวนี้นะครับก็คือมีไข่นะ
นี่ช็อกโกแลตโมไฮ ช็อกโกแลตโม ไฮโป
อืมตัวนี้ไข่ค้างไม่ได้ทำปีนี้เลยพักไว้
ก็เนี่ยอืม คิดว่าจะทำอาจจะทำอีกสองเดือนอะไรเงี้ย
อ่านำเหนือดีกว่านำเหนือพ่อพ่อพันธุ์หน่อยที่ขึ้นมาปีนี้แบบเด็ดๆสัก
เออตัว
ที่คิดว่าจังอะจังดุงอะ นี่ตัวนี้ทำเองใช่ป่ะ
ไม่ทำเองซื้อมันนะ
ตัวนี้คือ
ไฟ วาย บี Special Spot Note Cloud ระวังนี้เปล่า
ทีเด็ดนะทีเด็ดนะสวยมากตัวนี้บอกเลย ผมบอกเลยนะคอมโบนะ ที่เห็นจัสตินทำใส่พินแมนนะ ใช่ป่ะสวยมากนะ
ใช่ปิน ใช่ใช่
สวยงามมากครับตัวนี้พ่อพันธุ์
ระวังนี้
จิ้มไม่กี่จิ้มไม่กี่แม่ตัวนี้
ก็สองสามแม่สามแม่
อืม
ไฟ วาย บี Special Spot Note Cloud
เชี่ยทีเด็ดว่าจิ้มอะไรไปตัวนี้
จิ้มพวกคาวพวกแม่คาวคาวคอมโบอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยฮีเตอร์มีมีจำหน่ายครับแม่นี้ไอพ่อนี้
มีจำหน่ายคืออะไรอะ
อ้าวมาถึงกับลูกปีเนี่ยออกมา
อ๋อก็คงมีครับ
เฮ้ยผม เติม passion หน่อยวะว่าผมโอ้โหอันนี้อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็น Black Pastel Spot Note Less
หยิบมาดิครับคุณจะให้มันกลมอย่างนี้ทำไมครับ
Less Style วาย บี ดี จี
ก็คือ ขาดอย่างหนึ่งอ่ะจะเป็นเอาไม่ใช่นี่หว่าเป็นเป็นดีจี
มันคือปอมมันคือปอมเปแค่ไม่มีคาวอ่ะแต่เป็นดี
อ๋ออันนี้
จีแทนคาวอ่ะ
อันนี้คือ
Black Pastel
ไม่ได้เรียกปอมเปไม่ได้ปอมเปมันคือคาว
Spot Nose อาร์ เอส วาย บี
นี่ Black Pastel
ดี จี
อาร์ เอส Sport Note วาย บี ดี จี นะครับ ถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในคาจะเป็นปอมเป อันนี้ในเวอร์ชันของ
ใช่
ดี จี นะครับ จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็คือทำเป็นตัว H T H ใช่ไหม
ใช่ทำ combo combo ด้วย
เป็น double H หรือว่าเป็นเป็นแค่ H เดียว
แล้วก็ เออมีมีทั้ง double H ทั้งทั้ง ดี จี ตัวเต็ม
อุ้ย เอาเรื่องว่ะ
เออ
จริงอ่ะสุดยอดจริงครับพ่อพันธุ์ปีนี้ใครตามหา อะไรดีอยู่นะครับ inbox ไปเลยหรือว่าขอ list อะไร ผมก็ไม่รู้นะว่าตอมจิ้มแม่ไหนบ้าง ไปตามเอง โคตรสวยครับ
เพิ่งเพิ่งลอกคราบด้วย
นี
เอ็น จีวาย
่
บี จี เอช ไอ Spot Note Cow H Hypo
เชี่ยข้างหน้ามาเห็นมั้ย
อืมซ่อนหมดอะ
ตกหล่นปะ เนี่ยเพิ่งตกหล่นใช่เหรอ
เก็บไว้ในกระเป๋า
เออไม่เห็นนี่ ขึ้นเนื้อพันธุ์เหรอวะเฮ้ยพ่อพันธุ์
พ่อพ่อพ่อ
เต็มที่อัตรสไปกับตัวนี้นะครับ Sport Note N ชี จี ไอ
ใช่ วาย บี คาว
วาย บี ขาวนะครับ นี่ใคร
H Hypo
เพชรไฮโป
ก็เนี่ยตัวนี้อยากลองเข้ากับไอ้พวก hypo ที่มี
อ่า ฮะคืออะไร
เอาพ่อพันธุ์ให้หมดก่อนละกันเพราะผมจำไม่ค่อยได้แล้ว
เอาพันทีเด็ดคือปีนี้ใครรออยู่ก็ รอเก็บก็รอเลย
ไซเปรส วาย บี เลส เฮดคาว
โอ้โห ไซเปส วาย บี เลดเห็ดขาวนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเห็นขาวตัวเต็มแน่นอนถ้าออกมา
ใช่
เชี่ยเหลืองตัวผู้สมบูรณ์มากนะ สวยมากเลย contrast ตอนนี้เครื่องมันร้อนนะจอมันเลยมืดไป
อืม
สวยว่ะ เนี่ยตัวไหนเขาชอบ present เขาจะชื่นมือตลอดครับวันนี้
อ้าว
นี่ตัวไหนหน้าปกเลย เชี่ยอีหลีว่ะ อ่า พ่อพันธุ์เด็ดๆนะครับ ไปลุ้นเอา ผมบอกเลยปีนี้ ทีเด็ดแน่นอน ใครจะมาหลอก
แต่ที่แต่ที่โชว์มาแทบไม่แทบไม่เกี่ยวเลยนะ
ใครจะมาหลอกว่ากินตรงกินตับสโนบอลปีนี้ไม่มีนะครับ
ฮะ
ราคากินตับครับไปหาที่อื่นนะครับ ไม่มีราคากินตับนะครับ มีแต่ราคาไส้แตกได้ทุบทุกคนนะครับโอ้โหมาแล้วครับตัวนี้ หมดไปเกือบล้านนะครับ บอกเลย ที่คุณเห็นนี่คือเป็นสวยว่ะนี่สวยว่ะ
เกือบล้านเลยพี่มันไม่
นี่สวยว่ะ
ตัวนี้มันดื้ออะ
สวยมากเลยอ่ะตัวนี้คือ
ตัวนี้คือ มันคือมันคือปอมเปแต่ไม่ใช่คาวแต่เป็นคริปตอน
เชี่ยสวยว่ะ
เอช ดีจี
อุ้ยสุดว่ะสวยมากเลยนะ
เฮ้ยไปไว้อย่างนี้อะแป๊บนึงนะ น้องมันดื้อ
เฮ้ยสวยว่ะไอตอมตัวเนี้ย
เออ
ตอนเด็กว่าสวยนะตอนโตแม่งสวยกว่างูก็บอกว่าตอนเด็กว่าสวยโตมาสวยนี่คืองูสวยจริงนะ
ลูก อยู่ดีอยู่ดี
อันนี้คือคลิปอะไรนะ
Black Pastel Spot Note Less Type วาย บี ชิปตอน
โอ้โหสวยมากครับตัวนี้นี่นะครับดูความสวยงามของน้องไปนะครับนี่นี่ครับโอ้โหสวยว่ะนี่
พวกแม่พันธุ์แต่ก็ยังไม่ผสม
นี่เป็นแม่พันธุ์เหรอเฮ้ยเอาออกมาเลยเหรอ
เปล่านี่พวกนี้ยังไม่ผสมเลย
อ๋อตัวนี้ที่อยู่ข้างล่างนี่หว่า
Black Pastel เจียชัย
อ๋ออันนี้เป็นพึ่งครับ จี ไอ Black Pastel Hypo ใช่ไหมนี่ที่พี่ปัดอยากได้ไปจ่ายผิดใช่ไหม
ใช่ตอนนี้พี่ปัดเอาอีกตัวหนึ่งไปละยืมไป
ตอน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 นั้นมันส้มนี่มันก็ยังส้มมันหายแบบความส้มก็ยังมีนิดนึงนะตัวนี้นี่แม่พันธุ์นะครับพวกนี้
มัน Black Black Pastel Hypo
นี่โอ้ยเอาออกมาก็ได้นี่นี่หูย
เขาคราบติดช่วงนี้โอ้ยสกปรกว่ะ
อันนี้นะครับ Black Pastel Hypo นะครับ
อันนี้ทำอะไรนะลืมละอืมโอริโอพายวะ
เฮ้ยมาเหรอนี่ครับ Oreo Pie อันนี้เป็น
เพิ่งเริ่มเกี่ยวเพิ่งเริ่มเกี่ยวอันนี้เป็นซูม่า
ซูมา ซูมาพาย
ไม่ไม่ Black Pastel Mohawk Het Pied
อันนี้เป็น Black Pastel Mohawk Het Pied นะครับนี่เข้ากับอะไรไปนะครับ
ซูม่าพอเทสพาย
เช
แต่พอสไง
ด โอริโอนะครับบิดชิมครีมและจุ่มนมนะครับไม่ได้ซองละห้าบาทสิบบาทนะครับ
ไอ้นี่ผมก็ชอบส่วนตัวแบบ black het อะ black het ธรรมดา
นี่ส่วนตัวมาแล้ว
black het ธรรมดามันดำเลย
ต้องมี het ดิ
het hypo
นี่ Black Het Hypo นะครับ
คอมมิชชั่นไฟ
เฮ้ยโตแล้วว่ะโห
อืม
ถ้าคุณย้อนไปดูนะครับ คลิปอัปเดต Snowball ปีโฮแบ็กไอปีสองพันยี่สิบสองอ่ะ
เออ
ตอนนี้ครับตอนนี้โตขึ้นมาหมดแล้วพร้อมขึ้นเป็นพ่อพันธุ์หมดแล้วนี่ทำไมงูคุณไม่โตเหมือนของ เค พี ของ เค พี ปีหนึ่งเบลเลอร์เลย
ไซเพส
เคพีนะครับบอกก่อน เค พี สติเขาให้กินหมูนะครับกินลูกหมูไม่ใช่ลูกหมูเอ้ยลูกหมูลูกหนูอันนี้เป็นอะไรครับผม
ไซเพสคริปตอน
นี่ใส่เปคลิปตอนผมรอรอลูกของพ่อตัวนั้นอยู่นะ
ตัวไหน
ตัวที่โชว์อ่ะตัวนั้นอ่ะ special อ่ะ
อ๋อ
ผมโดนใจอ่ะ
จะดูไหม
อ่ะมาโอ้คลิปนี้ได้อรรถรสเลยครับเอาให้คุ้มเหรอ
อันนี้ซื้อมาจากบีเบฟ
เอาให้คุ้มเนี่ย
อืมไฮโปพาย
อันนี้ Hypo Pied ทำไมถึงซื้อมาทำไมถึงซื้อ Hypo Pied
ชอบชอบชอบส่วนตัว
ไม่แต่ปกติเองไม่เขาเห็นเองค่อยมีพายเลย
หึ
บ้านที่เนี่ยไม่ค่อยมีพายไม่ใช่ปกติ
มีซ่อนไว้
แต่ไม่ค่อยทำไงเดี๋ยวเนี่ย
Black Pastel Zuma
อันนี้คือบีเอฟหมดเลยเหรอ
Black Pastel Zuma นี่ซื้อเข้ามา
ในงานบีเอฟหมดเหรอ
อืมไม่ใช่ Black Pastel Zuma
Black Pastel Zuma นะครับที่ดำๆเลื่อมๆนั่นขี้นะครับ
Het Pied Het Pied
Black Pastel Zuma โอ้ โอริโอจังดุ่งแน่นอนมาแน่นอนให้เห็นใช่ไหม
อยาก <coughs> โอ้ยอยากทำโอริโอ
คุณจะตายไหมครับเนี่ยอันนี้เป็น
เลสไตแบบเวอร์ชันโหสวยดีนะ
ซื้อที่ไหนมาของ
เลสไต วาย บี
อันนี้ซื้อคนในบ้านเรามา
คาว เอช ดี จี
พีมา
พี มา
นี่โหที่ตกหล่นนะครับรอบนั้นที่ผมตกหล่นผมสวยป่ะ ผมไม่อยากมาดูไงผมแม่งขนลุกแล้วผมจะเติม passion แล้ว นี่ครับสวยนะเป็นข่าวที่ จ้าบเลย อัปเดตนะครับปีนี้ก็ทำเหมือนเดิม
ไม่น่าทำแล้วเปลี่ยนละ
ไม่ใช่หมายถึงแม่เนี่ย
อ๋อทำ
พ่อเปลี่ยน
พ่อเปลี่ยน
ถ้าออกมาอีกก็แสดงเป็นที่แม่ใช่ไหมตอนนี้คิดว่าเป็นที่แม่หรือเป็นที่พ่อ
ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นที่แม่มั้ง
อ่าคือเดี๋ยวเทสต่อไปนะครับสวยมากโชว์ตัวขายไม่โชว์ครับโชว์ตัวเก็บเฉยงง
อืม
และพูดไปว่าจะโชว์ตัวขายในคลิปครับ นี่ครับนี่อุ้ย
อืมหมดเลย
มอดเล่คาวครับนี่มอดเล่ เลี้ยงงูไม่ได้ให้น้ำครับดูครับ
เพิ่งเปลี่ยนกระบะ
มอด มอดเล่คาวฝากเลยครับ
อืม
ก่อนลาจากก่อนลาจาก
ฝากติดตามด้วยครับ
นะครับ
ฝากติดตามด้วยดูในเล็บเท้าได้ครับ
นี่ไปเล็บเท้าจบเลย
อืม
ใครไปเห็นก็ดูนะครับในเล็บเท้าวันนี้ครับผมลาแบบคุณสโนว์บอลนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
นี่เป็นไงครับทุกคน กับคลิปแรกของปีนะครับกับ Snowball Reptile ที่ผมพามาอัปเดตแล้วก็ดูรีวิวเอ้ยที่ผมพามารีวิวนะครับปียี่สิบสามแล้วก็อัปเดตปียี่สิบสี่ เป็นไงเด็ดขนาดนี้และคุณล่ะเด็ดขนาดไหนวันนี้ลาไปก่อนครับผมกับ Dewdugdui สวัสดีจ้า นี่สวัสดีจ้าเฮีย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ